I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive.
ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมกับเจ้า Vespa คันเดิมอีกแล้ว จากที่ทำคลิปไปคลิปที่แล้ว เอาไปลองวิ่งนะครับ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะมุมกล้องมันยังไม่ได้อ่าวันนี้มาถ่ายแก้มือกัน มีคนถามกันเข้ามาเยอะกับว่ากับคันนี้ว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มที่อ่ะตัวรถเป็น sprint หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีสองพันสิบแปดนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อยหรือเก้าร้อยนี่แหละแสนห้าพันอยู่ประมาณนี้อ่ะซื้อมาวันแรกปุ๊บถอดเลยครับ รื้อเลยนี่แล้วก็ไม่ได้เอาไปหุ้มชุดคาร์บอนไม่ได้เอาไปหุ้มไม่ได้เอาไปอะไรนะครับ ก็คือมันจะมีร้านรับสับอยู่ก็คือเอาของเดิมเนี่ยถอดไป แล้วเอาของที่เขาทำไว้แล้วอ่ะเอามาใส่เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปจอดนะครับเนี่ยก็เป็นคิ้วคาร์บอน งานคาร์บอนนะครับคิ้วคาร์บอน คิ้วตัวนี้ เอาไปสลับของเดิมไปสลับจ่ายเพิ่ม สามพัน นะครับอ่าอันนี้ก็เอาไปสลับตัวนี้ครอบโช้คจำไม่ได้ว่ากี่ร้อยน่าจะประมาณห้าหกร้อยมั้งอันนี้ แล้วก็ล้อเอาล้อไปสลับนะครับสี่ล้อสี่ล้อล้อน่าจะพันหรือพันห้าเลยแหละพร้อมสลับใส่ยางให้เราใหม่เลย แล้วก็แข้งตรงนี้สีดำสับไม่รู้เท่าไหร่น่าจะสามสี่ร้อยมั้งถูกมากไม่แพงเท่าไหร่ แล้วก็มีอะไรกันอันนี้อันนี้ซื้อมาเป็นงานฟิล์มไม่ใช่งานหุ้มนะครับ ซื้อขาดมาเลยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทร้านมุฟมุฟชาว Vespa รู้ดีดีครับกรอบไฟท้ายอันนี้เป็นหุ้มสติกเกอร์หุ้มเองถอดหุ้มเองนะนี่มีตัวบูทช่วงล่างนะครับเป็นบูทเป็นสีแดงทำให้รถดูดีขึ้นเยอะครับบังท่อคาร์บอนอันนี้สับมาอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งแล้วก็ท่อผ่ามีท่อผ่าเดี๋ยวฟังเสียงท่อผ่าหน่อยดีกว่า อ่ะทำมามันก็วิ่งดีขึ้นนิดหน่อยครับขี่สนุกขึ้นมันขึ้นอ่าท่อผ่าแบบนี้เป็นผ่าโล่งเลยนะครับ เป็นคอสแตนเลสวันนี้เละหมดแล้ว แล้วก็เครื่องคันนี้เป็นเดิมๆครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีไม่ทำอะไร มี ไล่เม็ดเพิ่มอย่างเดียวเป็นชามเดิมแต่ไล่เม็ด เอาเม็ด พี ซี เอ็กซ์ มาใส่นะครับจำไม่ได้ว่าแต่ไล่เม็ดเบาอ่ะทำให้อัตราเร่งต้นมันดีขึ้น เดี๋ยวพาไปลองขี่กันรอบนี้ติดหมวกน่าจะเห็นไมค์ชัดกว่าเดิมแต่มันก็วิ่งได้อยู่ประมาณร้อยหนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปวิ่งกันเลยดีกว่า